คุณเคยฝันไหมว่าวันหนึ่งจะมีรายได้โดยไม่ต้องตอกบัตร ไม่ต้องมีเจ้านาย และสามารถใช้เวลาแบบที่คุณเลือกได้เอง วันนี้ผมจะเล่าเรื่องของคนธรรมดาคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตด้วยแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า EXNESS เมื่อก่อนผมก็เป็นแค่พนักงานบริษัทคนหนึ่งทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์กลับบ้านก็เหนื่อยกินข้าวนอน วนไปแบบนี้ทุกวัน ชีวิตเหมือนถูกล็อกอยู่ในกรอบ จนวันหนึ่งผมได้เจอคลิปที่พูดถึงการเทรด ผมเริ่มจากการดูคลิปสอนฟรี และทดลองเปิดบัญชีจริงครั้งแรกกับ EXNESS สิ่งที่แตกต่างของ EXNESS คือ interface ใช้งานง่าย ฝากถอนเร็วมาก ไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝง มีบัญชีทดลองให้ใช้ก่อนที่จะเปิดบัญชีจริงด้วย ทั้งหมดนี้ช่วยให้ลดความเสี่ยงของมือใหม่อย่างผมได้เยอะ ผมใช้เวลาศึกษาอ่านกราฟฝึกในบัญชีทดลองจนเริ่มเข้าใจระบบและเริ่มเทรดบัญชีจริง สิ่งที่ EXNESS ช่วยผมได้มากคือเครื่องมือในแพลตฟอร์ม กราฟที่เสถียรคำสั่งซื้อขายที่รวดเร็ว ตั้ง Stop Loss และ Take Profit ได้ง่าย และที่สำคัญมีการวิเคราะห์รายวัน เดือนแรกผมเทรดแค่ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ แต่กลับได้รายได้มากกว่าค่า โอ ที ที่บริษัท ผมเริ่มจัดการเวลาได้ดีขึ้น ไม่ต้องเฝ้ากราฟทั้งวัน ใช้ระบบจาก EXNESS วางแผน และเปิดปิดออเดอร์ด้วย Alert ชีวิตเริ่มเปลี่ยน ผมสามารถเลือกเวลาใช้ชีวิตของตัวเองได้ ไม่ต้องรีบตื่นเช้าเพื่อไปเจอรถติด ไม่ต้องรอสิ้นเดือนเพื่อเงินเดือน และผมยังสอนเพื่อนหลายคนให้เริ่มต้นได้จาก EXNESS เหมือนผม มันไม่ใช่ความฝัน มันคือเครื่องมือที่ใช่ ถ้าคุณอยากเริ่มต้นเหมือนผมเปิดบัญชี EXNESS วันนี้ เริ่มจากเล็กๆ ฝึกให้ชำนาญ แล้วชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนแบบที่คุณไม่เคยคาดคิด ลิงก์เปิดบัญชีอยู่ใต้คลิปนี้หรือว่าในคอมเมนต์เลยนะครับ